สวัสดีค่ะมาพบกับน้องก้าวในช่องก้าวตามรอยนะคะโดย EP นี้เราก็จะอ่านหนังสือเรื่องมานะมานีปิติชูใจ บทที่ 11 ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น้องก้าวนำมาฝากให้เพื่อนๆและน้องๆค่ะเราเริ่มอ่านกันเลยนะคะ บทที่ 11 ปิติ ขี่ ม้า ปิติ เกาะ คอ ม้า เขา งอ เข่า เวลา ขี่ มานี ดู ปิติ ขี่ ม้า ม้า ตัว นี้ แก่ ปิติ ให้ ชื่อ ว่า เจ้าแก่ โต ดู เจ้าแก่ สีเทา ก็ ดู เจ้าแก่ แบบฝึก ฝึกอ่าน ให้อ่านว่า ตออิติ ปออิปิ ตออิ ติ ปิติ วออิวิ ชออาชา วิชา วออิวิ นออานา ทออีที วินาที มออะมะ ลออิลิ มะลิ บออิบิ ดออาดา บิดา ลออิลิ กอเอเก ลิเก กออะกะ ทออิทิ กะทิ กออะกะ ปออิปิ กะปิ ลออิลิ ทออัมทำลิทำ ฝึกผัน ให้อ่านว่า กอเอาเกา เกาเอกเก่า เกาโทเก้า เกาเก่าเก้า กอแอแก แกเอกแก่ แกโทแก้ แกแก่แก้ จอเอาเจ้า เจ้าเอกเจ้า เจ้าโทเจ้า เจ้าเจ้าเจ้า ดอไอได ไดเอกได ไดโทได้ ได ได ได้ ตอเอาเตา เตาเอกเต่า เตาโทเต้า เตาเต่าเต้า บออาบา บาเอกบา บาโทบ้า บา บ่า บ้า ปออูปู ปูเอกปู ปูโทปู ปู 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 ออ อ อเอกอ อโทอ้อ อ อ อ้อ ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ ปู่ป้า ไปป่า ไก่แจ้ แก้ไอ ไก่อู บูบี้ เป่าปี่ เก้าอี้ กี่ตัว ตัวต่ำ กำเดา เจ้าเก่า เต่าดำ ต่ำใต้ ปลาเป้า เจ้าแก่ อ้อแอ โอเอ ป่าอ้อ บ่อโต โออา บ้าใบ ตะกั่ว ตัวต่อ ตาต้อ จำจี ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องก้าวด้วยนะคะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ